ความประทับใจของโครงการนี้นะคะก็คือตั้งแต่เป็นผู้เข้ารับการอบรมนะคะจนตอนนี้เราได้เป็นผู้ขับเคลื่อนกระบวนการจิตตปัญญาศึกษาภายในสถานศึกษาค่ะก็รู้สึกว่าเป็น โครงการที่ได้พัฒนาคนเนาะพัฒนาเด็กทั้งเด็กด้วยคุณครูด้วยจากภายในค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ทางเทศบาลนครนครสวรรค์แล้วก็ทางมหิดลทางทีมงานมหิดลเนี่ย มอบโอกาสให้เล็งเห็นว่าโรงเรียนเทศบาลวัดไทรเหนือของเราเนี่ยสามารถจะขับเคลื่อนกระบวนการจิตปัญญาศึกษา ได้
อย่างแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงเลยรู้สึก ฟังได้ดีขึ้นไม่ตัดสินมุมมองผ่านความคิดของตัวเองจากที่ผ่านมาที่เราเคยตัดสินตั้งแต่เริ่มต้นทัศนคติมีเชิงบวกกับผู้เรียนทำให้นักเรียนเนี่ยกล้าพูดหรือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาได้มากขึ้นนะคะ ตัวเขาเองก็ คิดก่อนทำ แล้วก็รับฟังมากขึ้นนะคะก็ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมอย่างชัดเจน เช่น ไม่ได้ตัดสินใจผงพังแบบเหมือนเมื่อก่อนนะคะแล้วก็ เขาก็กล้าที่จะพูดกับเรามากขึ้นเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาค่ะ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นเด็กที่ไม่กล้าพูดกล้าคุยเงี้ยครับทำให้เด็กบางคนกล้าพูดกล้าคุยขึ้น โต้ตอบได้มองสบตาจากที่บางทีเราก็คิดว่าเด็กคนนี้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้จากปัญหาของเขาทำให้เรารู้ว่าเราต้องเข้าไปตรงจุดตรงไหนให้เขาเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าบางทีเด็กเสี่ยงเด็กหลุดเนี่ยปัญหาเขาเยอะที่เราคิดนะครับไม่ใช่ว่าปัญหามีแค่หน่อยเดียวอีกอย่างมันก็อยู่ที่ทางบ้านเขาด้วยว่าปัญหามาจากทางไหนครับผม
เปลี่ยนแปลงได้มากเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเลย แต่ก่อนเป็นคนที่เป็นครูอ่ะนึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นครูที่ดีนะ ในความรู้สึกก็คือถามเด็กก่อน พอเด็กตอบเรามาเนี่ย เวลาพูดเนี่ย เราฟังนิดเดียว พอฟังปุ๊บเรารู้สึกว่าผิดจากความรู้สึกเราเนี่ย เราก็จะแบบสวนเด็กไปเลยว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกนะลูก นึกว่าเป็นสิ่งที่ดี พอได้มารับรู้หรืออบรมที่นี่แล้วอ่ะ เพิ่งรู้ว่าเราเปลี่ยนเราพัฒนาขึ้นคือเราฟังเด็ก แม้เด็กจะพูดอะไรก็ตาม เราฟังจนจบทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันเกิดจากอะไรสำคัญที่สุดก็คือพัฒนาความที่เป็นครูที่แบบเป็นเพื่อนเด็กได้ดีที่สุดอะค่ะ